ทุกคนวันนี้เดินเที่ยวนะครับผม คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมมีความสุขมากๆเลยครับนะฮะ ก็เจอหลายๆอย่างนะครับผมนะฮะ ก็ มาถึงน้ำตกเล็กๆตรงนี้ก็สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้นะฮะดูว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะทุกคนนะดูครับผม ใหญ่มากเลยนะครับนี่นะ ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับผม นะ ใหญ่ไหมครับทุกคน นะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับที่นี่นะฮะ นี่นะครับผมต้นใหญ่มากนะครับ คล้ายๆต้นไทรนะครับทุกคนนะครับ ต้นไทรชนิดหนึ่งนะครับผมอยู่ในป่านะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะทุกคนนี่นะฮะต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ใช่ไหมครับอีกต้นนึงก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะนี่นะฮะแต่ว่าล้มนะครับ น่าจะล้มหลายปีแล้วครับต้นนี้นะครับทุกคน นี่นะ ต้นใหญ่มากเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ ทุกคนเราเจอต้นนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็กินดอกได้นะครับนี่นะฮะ เอาไปต้มนะทุกคนนะฮะดอกนี้นะครับเอาไปต้มเอาไปลวกนะครับจิ้มน้ำพริกนะครับอร่อยนะครับผม เราจะเดินลงยังไงครับผม ทุกคนครับธรรมชาตินั้น สวยงามจริงๆนะครับผมนะฮะก็ วันนี้ก็อยู่บ้านก็มีความสุขครับทุกคนแล้วก็ได้มาเดินเที่ยวนะครับ วันนี้นะฮะก็ สุดยอดมากๆครับผมนี่นะน้ำตกข้างหลังผมนะฮะ น้ำตกเล็กๆนะครับ แต่ว่าสวยงามมากนะครับ เพราะว่าธรรมชาติมากนะครับผมก็ สร้างสรรค์โดยธรรมชาตินะครับทุกคนนะเห็นไหมครับนะครับ ทุกอย่างคือ สร้างมาด้วยธรรมชาตินะครับ ทุกคนนะฮะนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ครับทุกคนนะฮะเห็นไหมครับ ว้าว ทุกคน เห็นไหมครับ นี่นะ สุดยอดจริงๆครับผม ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ นะฮะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับผมนะได้มา สัมผัสประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับ กับธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ทุกคนนะฮะ ก็เราไม่รู้นะครับ เราเข้าป่านะครับ ผมเราจะเจออะไรบ้างนะครับ แต่ว่าธรรมชาตินั้นสวยงามแน่นอนครับผมนะฮะแล้วก็ ดีมากๆนะครับ ทุกคนนะครับ เราจะได้เจออะไรที่สวยงามนะครับ ผมแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยนะครับ ผมทุกคนนะฮะ วันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยครับผมที่มาเดินนะครับ ผมนะฮะ ก็เห็นว่าอากาศดีก็มาเที่ยวก็ สุดๆเลยครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับผม ทุกคนครับผมใบนี้นะฮะ นี่ครับผมดูครับ คล้ายๆ แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ ที่ฝรั่งเขาพูดกันนะครับ ผม same same but different นะครับ ดูใบนี้ กับใบนี้ครับทุกคนเหมือนกันไหมครับ นะฮะ ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนนะครับ ผมอาจจะคล้ายๆกันนะครับ นี่นะใบนี้นะใบนี้จะนุ่มนะครับ จะอ่อนนะครับ ผม จะไม่นิยมเอามาทำกับห่อกับข้าวนะครับ ใบนี้นะฮะทุกคนนะฮะนี่ครับผมเหนียวมากนะครับนี่นะฮะ ดูครับผม เหนียวมากนี่นะฮะ นี่นะครับ ใบนี้นะฮะ นี่นะครับ เอาไว้นะทุกคนนะฮะ ชาวบ้านนะครับ ผมเอาไว้ห่อนะครับ ห่อ กับข้าวนะครับ ผมห่อข้าวห่อกับข้าวนะครับ ที่ไม่ได้เป็นน้ำนะครับ ทุกคนนะฮะ ถ้าเราจะเด็ดเราต้องเด็ดที่ข้อต่อมานี้นะฮะทุกคนมันจะเด็ดได้นะครับ ถ้ามาเด็ดตรงนี้ไม่ขาดแน่นอนนะครับ นี่นะ ยังไงก็ไม่ขาด แต่ถ้าเราเด็ดที่ข้อต่อมันครับ นี่นะครับ ขาดง่ายครับทุกคนเห็นไหมครับ มันจะมีข้อต่อของมันอยู่นะครับ ถ้าคนที่อยู่ใน อยู่กับป่านะครับเขาจะรู้นะครับว่า เฮ้ยถ้าเราไม่มีมีดนะครับ ผมทุกคนนะฮะเราไม่มีมีดเราสามารถที่จะ เด็ดตรงไหนให้มันขาดนะครับ ทุกคนฮะ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ถ้าเด็ดลำต้น เด็ดยังไงก็ไม่ขาดครับทุกคนนี่นะฮะดีไม่ดี มืออาจจะบาดมือนะครับ นี่นะ นะครับ ผมนะฮะ แต่ว่าถ้า เราเด็ดต้นข้อต่อมานะครับ ขาดง่ายนะครับ นี่ครับทุกคนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเราได้เรียนรู้ธรรมชาตินะครับผมนะฮะแต่ว่าผมอยู่กับป่านะผมก็รู้นะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะ เก็บไปให้แม่สัก 4-5 ใบนะครับเอาไว้ ห่อนะครับหรือว่าทำ นึ่งหรือไม่ก็ ย่างนะครับทุกคนนะฮะ ใบนี้นะครับผมนะเอามาล้างแล้วก็ห่อกับข้าวห่อข้าวได้เลยนะครับชาวบ้านก็ใช้ใบพวกนี้นะฮะ เวลาไปสวนไปแล้วก็ห่อข้าวนะครับทุกคนนะฮะและทำให้กลิ่นหอมด้วยครับผมนะฮะ ทุกคนผมเจอดอกไม้ครับนี่ฮะสวยงามมากแต่ไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ผมเห็นไกลๆตรงนี้ครับทุกคน นะ นี่ผมว่าหลายๆคนชอบแน่เลยนะครับ เห็นไหมครับสีเหลืองครับผมไม้ด่างครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ หลายๆคนผมว่าใฝ่ฝันนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะครับ <laughs> อยากได้ไหมครับผมเดี๋ยวผม เอาไปให้ครับสวยงามมากเลยครับผม นะ ถ้าอยากได้ทักหาผมได้เลยนะครับ 1,500 ครับผมนะฮะ ไม้ด่างนะครับสีเหลืองสวยงามมาก ในป่าเลยนะครับทุกคน ครับพูดเล่นนะครับทุกคนฮะ อันนี้ก็หมายถึงว่ามันเน่านะมันแก่นะฮะก็เลยเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับนี่ครับต้นจริงๆนะครับสวยงามมากทุกคนเห็นไหมครับ ว้าว นี่ถ้าไปปลูกนะครับ เอาสวยงามมากขึ้นตามต้นไม้นะครับเป็นไม้เลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ สวยงามจริงๆครับทุกคนนะฮะ เอาไว้ประดับตกแต่งนะครับนี่นะครับใบใหญ่มากนะฮะ เข้าป่าเสร็จครับทุกคนก็กลับมาที่สวนนะครับนี่ฮะ สวนกาแฟนะครับทุกคน นะฮะ เราเจอแมงมุมครับทุกคนฮะ เห็นไหมครับแมงมุมสไปเดอร์แมน เราจับภาพไม่ได้นะครับนี่นะ แมงมุมตัวน้อยนะครับทุกคน นี่ก็มีต้นหลายๆอย่างนะครับ มีมะม่วงนะครับโอ้กาแฟต้นสูงมากทุกคน นะครับ สับปะรดนะครับ มีขิงมีข่ามีทุกอย่างนะครับในสวนนี้นะครับทุกคนนะฮะ ทุกคนเราเจอส้มโอป่าครับผม นี่ฮะ โอ้ลูกใหญ่มากทุกคน นี่ครับ ลูกเยอะมากเลยนะครับนี่ เต็มต้นเลยนะฮะ เราไปกันต่อดีกว่าครับทุกคน โอ้ กล้วยป่าทุกคนตัวต้นสูงมาก นะฮะ กล้วยป่า ในป่าก็มีแมลงเยอะนะทุกคนนะโดยเฉพาะยุงนะฮะช่วงหน้าฝนนะนี่ครับ เห็นไหมครับผม นะฮะอันนี้ไม่ใช่ยุงนะครับอันนี้ไม่ได้กัดนะครับ แต่ถ้ายุงจะเยอะนะครับเราก็เข้าป่าก็ต้อง ดูแลตัวเองนะครับผมต้องระวังนิดนึงนะครับทุกคนนะฮะ นี่ และต้นไผ่ตรงโน้นนะครับสวยมากเลยนะครับ ลำตรงมากนะต้นไผ่นะ นี่นะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าจะเดินไปทางไหนดีครับ มีสองทางให้เดินครับผมทางซ้ายครับทุกคน กับทางขวาครับ เพราะว่ามันก็จะเห็นคนละวิวกันนะครับ พอผมจะเดินกลับมาที่นาแล้วนะครับผมทุกคนนะฮะ ผมเห็นลูกอะไรครับตกอยู่นะฮะลูกนี้นะครับทุกคนนะ นี่นะครับ ลูกนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ของต้นนี้นะฮะต้นไม้โตเร็วนะครับแต่ว่าต้นไม้โตเร็ว ต้นนี้นะฮะหรือไม่ตรงนี้นะเห็นไหมครับที่ออกด่างๆนี่หน่อยนะครับต้นนี้นะ โตเร็วนะครับ คือต้องปลูกใกล้กับน้ำนะครับทุกคนฮะ ต้นนี้นะครับนี่นะฮะ ต้องปลูกใกล้น้ำนะครับผมมันจะโตเร็วนะครับผม มันชอบน้ำเยอะนะครับถ้าไม่มีน้ำมันก็ ไม่โตนะครับทุกคนนะฮะมันก็จะแห้งตายนะครับ หน่อใหญ่มากครับทุกคนอันนี้ก็เขาปลูกไว้นะครับทุกคนนะฮะ นี่นะฮะ แต่แล้วผมก็กะว่าจะเดินทางนี้นะครับทุกคนแต่ว่าผมเปลี่ยนใจแล้วนะผมจะเดิน ทางที่มันยากกว่านะฮะ เผื่อที่จะเจออะไรที่ดีกว่านะฮะ อะไรที่มันง่ายๆก็ไม่น่าตื่นเต้นนะฮะ ยากเกินไปก็ลำบากนะครับ แต่ว่ายากแค่ไหนเราก็ต้องลุยนะฮะทุกคนนะฮะ ไปเส้นนี้ดีกว่าครับผม นี่นะครับ นี่สวนก้อนหินหรือเปล่าครับนี่ เจอหน่อไม้อีกแล้ว นะฮะ คนครับผมไม่แน่ใจว่าผมเดินถูกทางไหมครับ ว้าวเราเจอดอกไม้ด้วย สวยมาก นี่นะฮะ ทุกคนครับ เหมือนผมจะเดินหลงทางครับผม ผมหาทางไม่เจอ และแล้วผมก็เจอทางครับ นี่ครับผม นี่คือทางเดินครับ อุ๊บ เอาทุกคน เห็นผีเสื้อไหมครับ น่ารักมาก ดอกไม้ นี่ ว้าวธรรมชาติสวยงามจริงๆครับทุกคน นะฮะ ดอกนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับนี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักชื่อ เม้นมาบอกผมหน่อยนะครับผมไม่รู้จักชื่อนะฮะแต่ผมว่ากลิ่นหอมครับผมชอบนะครับ นี่นะ ป่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะทุกคน นะ มีอะไรให้ศึกษาเยอะแยะเลยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่บ้านได้2 ปีแล้วนะฮะปีกว่านะปีกว่าก็เกือบ2 ปีแล้วนะครับก็หลายๆอย่างนะครับที่บ้านก็ ยังไม่รู้จักนะครับทุกคนหมายถึงว่าชื่อนะฮะก็บางอย่างเราก็ผมก็เคยเห็นนะครับ เคยเห็นบางอย่างที่กินได้ผมก็เคยกิน คือผมก็รู้บ้างนะครับว่าอะไรกินได้ไม่ได้แบบนี้นะครับแต่ก็ยังรู้ไม่หมดต้องเรียนรู้อีกเยอะนะฮะ ถ้า หมดหน้าฝนไปแล้วก็จะอาจจะเชิญนะฮะคนที่ รู้นะครับให้มาศึกษานะฮะให้มาเล่านะฮะให้มาผมจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะถ่ายทอดให้กับ ทุกคนนะฮะ ได้รู้กันนะครับผม อันนี้คือเห็ด แต่เห็ดกินไม่ได้นะทุกคน ขึ้นเยอะเลยเราต้องเรียนรู้ธรรมชาตินะครับนี่ก็คือรอยนะรอยหนูนะทุกคนนะฮะนี่นะเห็นไหมครับ โล่งๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นรอยหนูนะครับ คือถ้า เราจะดักหนูเราต้องดักที่มันเป็นรอยของมันแบบนี้นะฮะ นี่ รอยหนูเยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับทุกคนมันจะโล่งๆนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นรอยหนูนะครับ ที่นี่ก็ ชาวบ้านก็ดักหนูนะครับทุกคนนะฮะแต่ว่าคือเขาจะดักในช่วงหน้าหนาวนะครับผมนะฮะ หน้าหนาวจะดักหนูกันเยอะนะฮะ ก็รอให้ถึงหน้าหนาวก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดักหนูนะครับ เรียนรู้วิถีชีวิตนะครับแต่ช่วงนี้เขาไม่นิยมกันเพราะฝนมันตกด้วยนะครับทุกคนนะฮะ ไปมันก็แฉะมันก็ เปียกมันไม่สนุกนะครับ เรามาเจอกันหน้าหนาวดีกว่านะครับทุกคนนะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับที่ปล่อย เข้าในสวนนะครับในนานะทุกคน ตอนนี้ผมกลับ เดินกลับมา ที่ทุ่งนาแล้วนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมเดินวนไปหนึ่งรอบนะฮะทุกคนนะฮะ นี่ครับ เราเดินกลับมาตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ ฝั่งนี้ครับ ทุกคนเมื่อกี้นะครับผมนี่นะฮะที่ผมเดินนะครับนี่นะผมเดินเลาะไปนี้นะครับผม เลาะขึ้นไปที่กระท่อมตรงโน้นเห็นไหมครับแล้วผมก็เดินไปนะครับผมนะฮะ เดินไปข้ามไปฝั่งโน้นนะครับแล้วอ้อมภูเขาลูกนี้นะฮะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดิน ทะลุมาตรงนี้นะครับเป็นวงกลมพอดีนะครับทุกคนนะ เดินมานี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกับ45 นาทีครับทุกคนนะฮะ แต่ว่าผมได้อะไรเยอะเลยนะครับผม อันนี้ก็นาขั้นบันไดอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนนะ สวยงามจริงๆครับผม นี่ที่เราไปกันฝั่งโน้นนะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุกคนดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนึงนะครับผมนี่นะฮะ วันนี้ภารกิจ สุดยอดจริงๆครับผม นี่นะฮะ สวยงามแค่ไหนก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนี่นะครับ ตอนที่เข้าป่านะทุกคนก็ ตอนนี้มือรู้สึกว่าคันนะฮะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้างนะครับจะแดงๆนิดนึงนะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ก็น่าจะโดนหนอนหรือไม่ก็ นี่เห็นแดงๆไหมครับ หนอนหรือไม่ก็ ไม้ ชนิดหนึ่งนะครับตอนนี้คันมากเลยนะทุกคนฮะ นี่นะครับ เราเดินป่าเราต้องระวังนิดนึงนะครับทุกคนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผม แค่นี้จิ๊บๆครับผมแต่มีความสุขครับ ทุกคนครับผมการเดินทางวันนี้ก็ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมโชคดีมากๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้เห็นเม็ดฝนไหมครับที่ลงมานะครับก็เดินทางเสร็จนะครับฝนก็ตกพอดีนะครับผมนะแต่ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ นะฮะอยู่ที่โชคนะครับทุกคนนะฮะอยู่ที่คิดดีทำดีด้วยนะครับผมคิดดีทำดีก็เราก็จะมีโชคดีนะครับทุกคนนะฮะ ว้าวตอนนี้ลมเริ่มมาฝนเริ่มมาแล้วครับทุกคนนะฮะก็ มีความสุขมากๆนะครับที่ได้เดินทางนะครับวันนี้นะครับผมนะฮะหลังจากที่ฟ้าเปิดนะครับตอนเช้ามาฝนตกเยอะนะครับตอนบ่ายมา ท้องฟ้าเปิดผมก็เลยเดินเที่ยวนะครับผมก็อยากจะพาทุกคนนะฮะ ที่อยู่ทางบ้านนะครับผมไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็จะได้เดินทางไปกับผมนะครับคอนพาแอ่วนะครับก็จะพาทุกคนไปเดินนะเดินชมธรรมชาตินะฮะทุ่งนาป่าเขาอะไรแบบนี้นะฮะก็จะได้คลายเครียดนะครับผมนะฮะช่วงนี้ก็สถานการณ์ก็ โควิดนะครับก็ อาจจะมีหลายๆอย่างนะครับผมนะฮะแต่ว่า เรามีความสุขครับทุกคนเราสู้นะครับผมนะฮะเพื่อ อนาคตนะครับผมนะสู้เพื่อทุกคนนะครับผมนะฮะเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมนะครับ ก็วันนี้เดินป่าครับทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆนะครับก็สุดยอดจริงๆนะฮะเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเราได้เจออะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ ผมก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับนะฮะหลังจากเดินมานะครับชั่วโมงกว่านะครับเห็นไหมครับวิวนะด้านหลังผมนะฮะทุ่งนานะครับนาขั้นบันไดนะครับรอบๆเลยนะครับผม เป็นนาหมดเลยนะครับนะฮะ นะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับผม นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วผมจะพา ทุกคนนะฮะไปเดินทางนะครับไปเที่ยวในที่ต่างๆนะครับไปเรียนรู้วิถีชีวิตนะครับผมนะฮะ ก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณมากครับผมนะฮะแล้วเราเจอกัน EP ต่อไปครับผมกับคอนพาแอ่วครับทุกคนครับผมขอบคุณครับ ทุกคนเราเจอเห็ดอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับนี่นะฮะ วันนี้ นี่นะครับผม เมื่อกี้ผมดึงเมื่อกี้นะฮะนี่นะ แต่ว่าเริ่ม เขาเรียกว่าไงครับ นี่นะครับกลิ่นหอมมาก ผมไม่รู้จักชื่อนะครับแต่ว่ากินได้แน่นอนนะครับวันก่อน แม่ เก็บให้กินนะครับผมทุกคนนะ เดี๋ยวเอาไปยำนะไม่ใช่ไปยำไปแกงนะทุกคนนะ นี่ก็เริ่มเน่าแล้วนะ นี่ครับ มีอีกไหม คนแล้วก็มี นี่นะครับ นี่ครับผม ว้าว สุดยอดเลยครับผม ผมจะใช้ใบที่ผม เด็ดมาเมื่อกี้นะมาห่อนะครับนี่นะ นี่ครับ นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันนะครับ